สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำกลีบบายศรีประยุกต์ในลักษณะนี้สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยการประดับในส่วนของใบลิ้นกระบือในลักษณะนี้เข้าไปนะคะ ค่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีใบตองแล้วก็ใบลิ้นกระบือ ในส่วนของใบตองนะคะ ในคลิปนี้เราจะตัดทั้งหมด2ขนาด ขนาดที่1นะคะ จะตัดอยู่ที่ความกว้าง 1 นิ้วครึ่ง ความยาวสุดปลายใบ1แผ่นค่ะ ต่อไปนะคะ ขนาดที่2จะตัดอยู่ที่ความกว้าง 3 นิ้ว ยาว 7 นิ้ว ใช้1แผ่นเช่นเดียวกันค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆนำในส่วนของใบตองขนาดเล็กมาก่อนค่ะจากนั้นหันฝั่งด้านแข็งไปทางขวา หันสีด้านนวลเข้าหาตัวต่อไปนะคะ ม้วนขอบใบตองฝั่งขวาด้านบนตรงนี้ ม้วนลงมาด้านล่างนะคะ จนกว่าจะสุดความยาวของปลายใบ แล้วก็บังคับมุมด้านบนให้เป็นมุมแหลมมากที่สุดเพื่อความสวยงามของกลีบ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บด้านล่างค่ะ ต่อไปก็นำใบลิ้นกระบือมาเลยค่ะ จากนั้นวางซ้อนด้านหลังนิ้วบายศรี แล้วก็จัดระยะด้านปลายตรงส่วนนี้เว้นระยะไว้อยู่ที่1 เซนติเมตร แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะการเว้นได้ตามความเหมาะสมนะคะ เมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปพับเฉียงมุมฝั่งขวาค่ะ พับลงมาเล็กน้อยในลักษณะนี้ แล้วก็โค้งคว่ำลง และ ยกมุมกระพุ้งกลีบบังคับมุมให้โค้งออกด้านข้างในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ใช้แม็กเย็บด้านล่าง แบบนี้นะคะ ต่อไปก็นำใบตองแผ่นสุดท้ายมาเลยค่ะ จากนั้นหันฝั่งด้านแข็งไปทางด้านขวา แล้วก็หันฝั่งสีด้านนวลเข้าหาตัวเหมือนเดิม ต่อไปค่ะ พับเฉียงมุมฝั่งขวานะคะ ลงเล็กน้อย แล้วก็ให้มุมโค้งตรงนี้ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางใบตองค่ะ จากนั้นก็โค้งคว่ำลงค่ะ จัดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางมากที่สุด ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ และต่อไปนะคะเพื่อนๆนำนิ้วบายศรีมาเลยค่ะ จากนั้นวางเข้าไปให้อยู่ระหว่างกึ่งกลาง แล้วก็เว้นระยะด้านปลายตรงนี้นะคะ อยู่ที่1 เซนติเมตร ปรับเปลี่ยนระยะการเว้นได้ตามความเหมาะสม จากนั้นนะคะ ตัดเจียนฐานด้านล่างออกค่ะ ตัดเฉพาะตรงส่วนของนิ้วบายศรีก่อนนะคะ จากนั้นค่ะขอใบตองฝั่งขวานะคะเพื่อนๆโค้งคว่ำลง และยกมุมกระพุ้งกลีบบังคับมุมให้กระจายออกด้านข้าง แบบนี้ค่ะ ถ้าตรงส่วนของมุมใบตองตรงนี้ยาวจนเกินไปสามารถตัดออกได้นะคะ จากนั้นฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ จับโค้งคว่ำลงแล้วก็ยกมุมกระพุ้งกลีบบังคับมุมให้ออกด้านข้าง เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็จะตกแต่งของส่วนของกลีบตรงกลางให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเพื่อความสวยงาม จากนั้นใช้แม็กเย็บด้านล่างนะคะ และตัดเจียนฐานด้านล่างออกให้ดูเรียบร้อยสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำกลีบบายศรีประยุกต์ในรูปแบบใหม่สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ